สามบทเรียนของหนังสือพ่อรวยสอนลูกของ robert kiyosaki ถ้าคุณเอาสามบทเรียนนี้เอาไปใช้ คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องทางการเงิน คุณต้องพิจารณาทุกครั้ง ถ้าคุณซื้อของตามใจคุณ คุณก็จะ ไม่มีทางรวย <laughs> ผมจะไปแชร์สามบทหลักๆ ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณเอาไปใช้โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ มีอิสระทางการเงินเนี่ยก็จะมีสูงนะครับ และตัวผมเองเนี่ยได้อ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ช่วงที่ผมอ่านนั้นนะผมประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยเข้าใจถึง mindset ว่าการที่คุณจะอยู่ในสี่ช่องนี้คุณต้องมี mindset ที่ไม่เหมือนกัน มันไม่มีอันไหนที่ถูกหรือผิด แต่คุณเนี่ยต้องเข้าใจว่าคุณต้องมี mindset อะไรที่จะทำตรงนั้นอยู่ บทเรียนที่หนึ่งเงินสี่ด้าน การหารายได้ของโลกใบนี้มีสี่แบบ มาดูความแตกต่างทั้งสี่อันนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ E ก็คือ employee คนที่รับเงินเดือนทุกเดือนจากการที่คุณไปทำงาน คุณก็จะถือว่าคุณจะอยู่ในช่องนี้นะครับ ข้อดีของการที่เป็น employee คุณก็จะมีความมั่นคง คุณได้รับเงินเดือนทุกเดือน คุณได้รับสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นการโรงพยาบาลดูแลรักษา มีบำเหน็จบำนาญแล้วแต่ที่เขาสัญญากับคุณอันที่สอง Self-Employed ก็คือทุกอย่างที่คุณต้องทำเนี่ยคุณต้องดูแลด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณหมอ ทนายความที่ปรึกษาทั่วไป เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก ถ้าคุณเป็นตัวหลักในการทำงาน ก็ถือว่าคุณในอยู่ใน Self-Employed แต่ช่องนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับช่อง Business สำรวจง่ายๆว่าคุณอยู่ในช่อง S หรือช่อง B ก็คือว่าถ้าคุณไป vacation สามเดือน โดยที่ไม่มีคนติดต่อหาคุณเลย แล้วตอนคุณกลับมา สาม เดือน บริษัทยังรันได้ดีหรือดีกว่าเดิม ก็แสดงว่าระบบการทำงานของคุณมีประสิทธิภาพ แสดงว่าคุณอยู่ช่อง B แต่ถ้าเกิดคุณไป สาม เดือน มีคนติดต่อคุณตลอดเวลา แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ช่อง B คุณอยู่ช่อง S ในช่อง B เนี่ยเจ้าของเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำด้วยตัวเอง เพราะในช่อง B เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันมีระบบของผู้บริหารการจัดการในระบบที่แก้ปัญหาด้วยตัวมันเอง แต่ละบริษัทก็จะมีระบบไม่เหมือนกัน เช่น บริษัทใหญ่อย่างเช่น Bill Gates นะครับ Investor คุณอยู่สามช่องนี้คุณก็ยังเป็นนักลงทุนได้นะครับ มีตั้งแต่การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ การลงทุนมาอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนที่ซื้อมาขายไป ไม่ว่าคุณจะซื้อทอง คุณซื้อรูปภาพวาดที่มีมูลค่า คิดว่าภาพนั้นอ่ะมันจะมีมูลค่าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นักลงทุนก็มีหลากหลายประเภท อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาชอบจะซื้อหุ้นกับชอบซื้อบริษัทที่เขาคิดว่าจะมีผลตอบแทน และมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป ดังนั้นเนี่ยคุณจะเป็นนักลงทุน คุณจะต้อง รู้จักว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความชำนาญเรื่องไหน และคุณชอบเรื่องไหน แต่การเริ่มต้นในการลงทุนคุณต้องมีเงิน หลักการก็คือเอาเงินของคุณเนี่ยไปซื้อสินทรัพย์ และทำให้สินทรัพย์นั้นมาสร้างเงินให้คุณ นี่คือหลักการของการลงทุน บทเรียนที่สองนะครับ เราจะแบ่งสี่ช่องนี้เป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นฝั่ง active income ฝั่งนี้เป็น passive income ฝั่ง active income เป็นฝั่งที่คุณต้องเป็นคนทำคุณถึงจะได้เงิน ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะไม่ได้เงิน แต่ passive income ก็คือถึงแม้คุณไม่ได้ทำคุณก็ได้เงิน ซึ่งคุณ robert kiyosaki ให้จำกัดความว่า active income เป็น mindset ของ poor dad และ passive income เป็นของ rich dad ซึ่งผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันไม่มีช่องไหนที่ถูกหรือผิด มันถูกทั้งหมดนะฮะ ขึ้นอยู่กับคุณพอใจความเสี่ยงแค่ไหน แล้วคุณอยากจะอยู่ช่องไหน และถ้าคุณอยากจะอยู่ช่องไหนเนี่ย คุณต้องสร้าง mindset ให้ถูกต้อง และคุณก็จะประสบความสำเร็จอันนั้น ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นอยู่ที่ทั้งสี่ฝั่ง ผมจะขอยกตัวอย่างสอง mindset นี้แตกต่างกันยังไงนะครับ Poor Dad จะคิดว่าเรื่องการเงินเนี่ยต้องปลอดภัยไว้ก่อน แต่ Rich Dad เนี่ยจะพูดว่าการเงินเนี่ยต้องรู้จักบริหารความเสี่ยง Poor Dad จะประหยัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อออมเงิน Rich Dad จะใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อการลงทุน Poor Dad จะบอกว่าคุณเรียนสูงๆเพื่อให้ได้เงินเดือนสูงๆ Rich Dad จะเรียนให้รู้วิธีใช้เงินทำงานแทนเขา Poor Dad จะให้ความสนใจแต่เรื่องรายได้ Rich Dad จะให้ความสำคัญกับการสร้างทรัพย์สิน บทเรียนที่สามนะครับ คุณต้องพิจารณาทุกครั้งที่คุณใช้เงิน ว่าคุณใช้เงินเนี่ยเพื่อให้เป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สิน ถ้าคุณซื้อสินทรัพย์ที่คุณต้องจ่ายไปทุกเดือน และคุณไม่มีรายได้จากอันนั้นก็ถือว่าเป็นหนี้สิน แต่ถ้าคุณซื้อสินทรัพย์ที่คุณมีรายได้เข้ามาทุกเดือน อันนั้นก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน ยกตัวอย่างเรื่องบ้านนะครับ ถ้าคุณไปซื้อบ้านแล้วให้คนมาเช่า แล้วคุณมีรายได้จากค่าเช่า ซึ่งคุณมีกำไรก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน แต่ถ้าคุณเอาบ้านมาอยู่เองหรือบ้านไม่มีคนเช่า คุณต้องจ่ายทุกเดือน อันนั้นก็คือเป็นหนี้สิน คุณซื้อโทรศัพท์มือถือ แต่คุณไม่มีรายได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นหนี้สิน แต่ถ้าคุณซื้อโทรศัพท์ คุณเอาโทรศัพท์นั้นเป็นการสร้างรายได้ให้คุณก็ถือว่าเป็นทรัพย์สิน ทุกครั้งที่คุณใช้เงิน คุณต้องพิจารณานะครับว่าอันนี้จะเป็นรายจ่าย ซึ่งเป็นหนี้สิน หรืออันนี้ที่คุณจะเป็นรายรับที่เป็นทรัพย์สิน คุณต้องพิจารณาทุกครั้ง ถ้าคุณซื้อของตามใจคุณ คุณก็จะไม่มีทางรวย ไม่ว่าคุณจะอยู่ช่องไหนก็ตาม คุณต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ต้องสร้างทักษะและเพิ่มความรู้ และฉลาดในการใช้ชีวิตและการใช้เงิน แล้วคุณจะมีเงินใช้สุขภาพดีและมีความสุข เชื่อผมเถอะครับ ผมทำมาแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ